เบิ่งปลาบ้านสวนเฮาพี่น้องเห็นบ่ เพิ่นขึ้นมากิน บรรยากาศเหมือนฝนจะตก ทุกคนว่าบ่ เหมือนฝนจะตก ปลาบ้านสวนเฮาขึ้นกินอาหารบนน้ำแหมพี่น้อง เหนือน้ำ บักหลายเห็นบ่ ยิบยับยิบยับอยู่ คุณสมบัติมานั่งเบิ่งดนแล้วล่ะ เห็นลักษณะว่ามีความรู้สึกว่าปลาเพิ่นขึ้น หรือฝนจะตกอีกบ่ อากาศครึ้มนะคะ โมงครึ่งค่ะพี่น้อง โมงครึ่ง เบิ่งเมือง เบิ่งท้องฟ้าเหมือนฝนจะตกอีกเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี่ตกนะคะ เมื่อคืนนี่ก็ตกประมาณจักตี 3 นะคะ ช่วงนี้ก็ฤดูฝนเนาะ มันก็เป็นอะไรที่ตกได้ทุกเวลาเนาะ แต่บ่เบิ่งปลาซั่นเด้ อันยุบยับยุบยับปลาเด้พี่น้อง คุณสมบัติเบิ่งให้บ่ใกล้ซื่อๆ เฮ็ดบ่เป็น เบิ่งแหน่ งาบๆ อยู่ ปลาตัวใหญ่ๆ เลยเด้ค่ะทุกคนเนาะ ตัวใหญ่ๆ เลย อยู่หลังบ้านแฮงหลาย เดี๋ยวพาไปเบิ่งหลังบ้าน เบิ่งตัวใหญ่บ่พี่น้อง งาบๆ อยู่นั่น เห็นบ่ เห็นบ่ ตัวใหญ่บ่ เออ ปลาตัวใหญ่เด้ บ่น้อยเด้พี่น้อง หลายเลยล่ะ ม่วนนี้พาทุกคนมาเบิ่งปลาพี่น้อง ปลาบ้านสวนหลายยุบยับยุบยับอยู่ เบิ่งเลยค่ะ แถวนี้ทั้งพี้มีหญ้าหลาย ที่น้ำติ่งๆ มีแต่ปลา มื้อนี้ปลาขึ้น จะได้คุณสมบัติคิดว่าฝนสิตกอีกบ่มื้อนี้เฮ้ยพี่น้อง เบิ่งแหน่ ตั้งแต่มุมพุ้นก็หลาย หลายเลยค่ะ ปลา ปลาบ้านสวนเฮามันหลายอยู่แล้วพี่น้อง ก็เลยสิเอามาให้เบิ่งว่ามุมนี้เป็นจั่งใด เมื่อกี้นี่มีปลาตัวใหญ่ๆ มาเฮียงกันอยู่นี่ คุณสมบัติเลยว่าสิมาให้ทุกคนเบิ่ง ไปแล้วนะคะพี่น้อง ไปแล้ว ปลาค่ะ ปลาสีแดงๆ มาอีกแล้ว สีส้มพี่น้อง ปลาสีส้มมาอีกแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่ ปลาสีส้มพุ้นน่ะ เพิ่นก็ขึ้นมา เพิ่นอยากออกกล้องตั๊ว ฮู้ว่าเฮาถ่ายคลิปเพิ่นก็มาแล้วนั่น เห็นบ่ บ่แม่นแต่ปลาอยากออกคลิป อีน้องเหมียวคือกัน ไปหาเห็ดก็ไปนำ ไปหาเห็ดเพิ่นก็ไปนำ มาเบิ่ง จะอ้อนอะไรลูก จะอ้อนอะไร เดี๋ยวคุณย่าจะพาดูปลา เห็นบ่พี่น้อง พุ้น หลายค่ะ ปลาหลายๆ เอาให้เบิ่งเลย ปลาบ้านสวนเฮา เพิ่นขึ้นมาจั่งซี้ เบิ่งบรรยากาศจั่งซี้ คุณสมบัติว่าฝนสิตกเด้อนี่เนาะ เบิ่งแหน่ ท้องฟ้าเฮามืดครึ้มเลยนะคะ อยู่ฝั่งทางพุ้นแฮงคัก บึมบั่มบึมบั่มเด้ ดู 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 สองตัวใส่กันแล้ว ตัวใหญ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ สองตัวนี่ใหญ่เด้ ปลาใหญ่ค่ะ แต่ว่าเป็นปลาตะเพียนนะคะทุกคน เห็นบ่ ตัวใหญ่บ่ ที่ลอยมาอยู่นั่น ปลาตะเพียนค่ะ ตัวใหญ่มากเลยจ้า อันนี้เห็นตัวปลาน้ำใสค่ะทุกคน น้ำหลายช่วงนี้ฝนตกทุกมื้อเนาะ เพิ่นก็เลยขึ้นมากินหญ้า แถวนี้หญ้าก็หลายนำนะคะทุกคนเนาะ อาหารตามธรรมชาตินะคะ น้ำลึกไม่ลึกค่ะ มาให้เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งพี่น้อง ตะเพียนเด้พี่น้อง ตัวใหญ่ค่ะ อันนั้นสีส้มปลาในค่ะ ลึกๆเป็นปลาบึกค่ะทุกคน ลึกๆเป็นปลาบึกเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบ่ สรุปแล้วมื้อนี้ฝนสิตกอีกมื้อนี้ เพราะว่าปลาเฮาตื่น ปลาเฮาขึ้นหลายแหมค่ะทุกคนนะ ขึ้นนั่นเลย คุณสมบัติก็ย่างอ้อมบ้านอยู่นี่แหละพี่น้อง เห็นปลาเพิ่นขึ้นก็ดีใจนำ หรือว่าบรรยากาศฝนจะตก พี่น้องว่าบ่ ท้องฟ้าเหมือนฝนจะตกเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งนกหลังคาบ้านเฮาโลด ลักษณะน้ำคือกันพี่น้องเบิ่งแหน่ ยุบยับยุบยับอยู่ มีแต่ปลานะคะ มีแต่ปลาทั้งนั้นเลย ตัวใหญ่ตัวน้อย หม่องกินหญ้าเพิ่นแฮงตัวใหญ่ขึ้น อันนี้คือกัน อันนี้ก็ใหญ่คือกันพี่น้อง ใหญ่คือกัน ปลาบึกสิอยู่ทางใต้นะ ปลาบึกสิอยู่ทางใน แต่ทางเหนือ ทางเทิงนี่ขึ้นมากินนี่จะเป็นปลานิลกับปลาตะเพียนค่ะ คุณสมบัติเบิ่งแล้วเนาะ อันนี้เอาบรรยากาศท้องน้ำของบ้านสวนจำปาสานมาให้ทุกคนได้เบิ่งว่าปลาขึ้นยามมื้อเช้า ลักษณะเหมือนฝนจะตกเด้อพี่น้องเนาะ คลิปนี้พาดูปลาล้วนๆเลยจ้า ปลาเยอะค่ะ